กันบ่ได้ดอก มาเด้อขวัญเอ้ยขอท่านไลฟ์นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย กินข้าวแล้ว ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ ขอบคุณคุณเฟิร์นสกูตเตอร์ด้วย ไปทำบุญ วันนี้มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ วัดดอยสุเทพครับ ที่มีพี่เอาเขาเรียก ระฆังหรือค้องอะค้องใหญ่ๆ ที่เอาไปถวายอยู่ข้างบน ก็ได้มีโอกาสไป รูปไปไหว้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ถือว่าเป็นการมาเหนือครั้งที่2นะครับ ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ รอไปที่อุบลไว้เจอกันนะครับ นาฮักจี นาฮักจีในช้อปปี้บ่มีขาย อยู่คนเดียวครับ เห็นคนข้างหลังผมเหรอ ไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกัน ช่วงนี้ก็ หนักไปทาง ซ้อมร้องเพลงครับ พยายามฝึกร้องเพลงใหม่ๆอยู่อะ ยังไงก็ ฝากติดตามหน่อยนะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะ ไว้เจอกันที่หน้าคอนเสิร์ตนะครับทุกคน ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตเต็มเดือนเลย ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยสนับสนุนเราซื้อบัตรไลฟ์สดบางทีทุกคนก็ไปดูที่หน้างานด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันที่ชุมพร ได้เสมอครับ เป็น FC มือใหม่เจอปะที่ไหนอะไปไหนมา ตัดผม ยังไม่ยาวเท่าไหร่ เจอกันเดือนหน้าขอบคุณพี่เปิ้ลแมรี่ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันเพชรบูรณ์เจอกันครับ ขอบคุณพี่แอร์นะครับ เพราะฉันนั้นเดาไม่เก่งและฉันก็เลยไม่ได้ เธอจะมาหลอกหรือว่าเธอจะมารักกัน นี่ มีพี่เมื่อวานมีพี่เอาข่าวมาให้ตอนนี้ ถึงมันจะพลาด นี่ ที่เราได้รับรางวัลนะครับ ขอบคุณ เฮ้ย เกือบล้ม ห้ามตีคิงแทง ขอบคุณคุณคราทูน ขอบคุณแม่แตงด้วยครับ เจอกันนะครับ ที่ร้านแรดเชียงใหม่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เพชรบูรณ์นะ เจอกันกับนุ๊กปาย แล้วก็ พี่มะขาม แล้วก็โอมพรชนะด้วย นะครับ แล้ววันที่ 15 นี้ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก คอนเสิร์ตหอบฮักขึ้น ดอยขึ้นดอยหรือขึ้นเหนือ ที่มีน้องต้ามาด้วยนะสุดพิเศษเลย ต้องมารอดูว่าต้ามันจะมาทำอะไร มันจะมานั่งดีดโฟกซองแน่ๆเลย หรือเปล่า ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องต้าด้วยนะ พรุ่งนี้เพชรบูรณ์ธีมเป็นธีมกาแฟร้านกาแฟนะครับ ยังไงก็น่าสนใจน่าติดตามนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ผมก็จะได้ทำเป็นบาริสโต้ <laughs> เมษาได้มาเชียงรายเหรอ ต้องรอดูโปรแกรมเมษาอีกทีครับ ขอบคุณกล่องของขวัญด้วยนะ เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้ สวัสดีพี่นุ่นนะคะ บ้านนุกปายบินไปด้วยกัน สวัสดีแม่หนึ่งครับ สวัสดีทุกคน ขอบคุณสำหรับ ของเยอะแยะเลย ขอบคุณพี่แป้งเปิดด้วยนะครับ เพราะว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอ มันก็เบลอกลายเป็นเขา ฉันยังคงมีแต่เขาในรอที่เพชรบูรณ์ มากทมโซนภาคกลางน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ยังไงก็เจอกันนะครับ มีที่นครปฐมด้วย นครปฐมเสร็จ แล้วไปไหนต่อ โซนพัทยาก็มีนะ มีที่ตำนานพัทยา พี่ออฟพะเยาเจอกันนะครับ ไม่มีเงินเปย์อะไรเมื่อกี้นะ เอาเสียไปใส่ละ ไม่มีเงินเปย์ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูคอนด้วยกัน ตาม TikTok ตามที่เขาตัดลงได้ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์สด เฮ้ย ขอบคุณชิงช้าสวรรค์ครับ คืออะไรอ่ะ ชิงช้าสวรรค์คืออะไรอ่ะ ขอบคุณชิงช้าสวรรค์ จากใครอ่ะ ชิงช้าสวรรค์เมื่อกี้จากใครอ่ะ ขอบคุณแหวนเพชรจาก พี่แป้งเปิดด้วยครับ ขอบคุณ คุณ NN แล้วทุกๆด้วย คาร์ตูน เพราะฉันนั้นเดาไม่ ฉันก็ลืมไม่ เธอจะมา หรือว่าเธอจะรักกัน ก็ สำหรับรางวัลที่ได้รับรางวัล ที่เราไปรับอยู่ สยาม แล้วเราได้เดินพรมแดงด้วย คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนเลยที่คอยผลักดันพวกเรามาครับ ช่วยโหวตแล้วก็ให้กำลังใจ กันตลอดเลย คือมันเป็นเรื่อง ที่เหนือความคาดหมายว่า ปายคนนี้จะได้มา รับรางวัลมา ได้รับรางวัลในงานที่ใหญ่ๆแบบนี้ แล้วที่สำคัญเลยมีพี่ๆไปให้กำลังใจมากเลย แต่เราไม่สามารถเข้าไปในงานกันได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันเสมอมาเลยนะครับ ไปดูของไปรูปของมาแล้วครับ ของ อยู่ที่ วัดดอยสุเทพนะครับ ทั้งสองคนเก่งมาก ขอบคุณมากๆครับ บ้านเรามีแมวนะเหรอ ผมอะไรให้หายคิดถึงเฉยๆ เพราะว่าผมคิดถึง เพราะว่ามันเพิ่งว่าง เพราะว่าทุกครั้งที่มางานใช่ไหม มาถึงมันก็ดึกแล้วอ่ะ เราก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รีบออกไปเลย มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่าง แต่วันนี้เรา มีเวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง เหมือนกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณนานาด้วย ฟ้า โอ้ พี่นุ่น ขอบคุณครับพี่นุ่น พี่นอนอ พี่นุ่นนน สำหรับหัวใจเมื่อกี้นะครับ คืนนี้ติดภารกิจไม่ได้ไป นะ ไว้ว่างมาเจอกันนะครับ ทางโซนภาคเหนือ คืนนี้ขึ้นประมาณ4 ทุ่มครับ เจอกันครับ สวัสดีทุกคน ค้างเหรอ ขอบคุณเงินจากแม่ออนกุ้งเทมปุระด้วยนะครับ เฮ้ย เอ้ย ตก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  เอ้ย แม่ล่าส่งดอกไม้ที่เป็นอันนี้ให้ด้วย ขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่ละไมด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย ไม่ค้าง ไปถึง4 ทุ่มไม่ได้ ต้องไปอาบน้ำก่อน ไลฟ์บ่อยๆนะคุณปายจะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะ ให้ถึงที่สุดอยากให้พี่ปายมาจังหวัดแพร่ ได้มีโอกาสอยากไปเล่นทุกจังหวัดเลย เสื้อเขียวหมดแล้วอ่ะ หอบมามันหมดแล้ว เหลือแต่เสื้อสีขาว รับปริญญาถ้าไม่เลื่อนก็น่าจะเป็น ปีนี้นะ แต่ถ้าเลื่อนออกไปก็คงเป็นปีหน้าขอบคุณรถตุ๊กๆจากแม่ออนด้วยนะครับจบมาไม่ใช่จะ3 ปีแล้วเหรอ ยังไม่ได้รับปริญญาเลย รับแต่ดอกไม้ครับ เมื่อไหร่จะมาอุตรดิตถ์ยังเลยครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากใครเมื่อกี้ ดูไม่ทันเลย พูดเหมือนยอดผา ลูกชายไปเอง มานครปฐมบ่อยๆนครปฐมมีวันที่17นะเฮ้ยขอบคุณพี่เบลยิ้มด้วย พี่เบลยิ้มนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับพี่เบลยิ้มชาไข่มุกของเรา สร้อยเพชรก็มา เฮ้ย จีน่าจีน่าขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับจีน่า ใช่ปะอ่านถูกไหม พี่ไปพี่ไม้เห็นครับ คิดถึงนะ ไหนพ่อล่ะครับพ่อล่ะครับคืออะไร ก้อนคำอยู่บ้านครับก้อนคำอยู่บ้านกับน้า โอ้ จีน่าจีนันเหรอ ขอบคุณช้างอีกตัวนะครับผมครับ ขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยขอบคุณทุกคนเลย เอ้ยคืออะไรอ่ะขอบคุณหัวใจ ดอกไม้ด้วยนะคะขอบคุณครับพี่ละไม304มาปาจีนไหม304คืออะไรอ่ะร้านเหรอ คิดถึงเช่นกันนะครับสำหรับคอนบาทนึงก็สามารถสั่งจองได้แล้วผมก็ ร่วมเดินทางมากับทุกคนเลยเอ้ยขอบคุณสำหรับรถตุกๆด้วย ปายก็ร่วมเดินทางกับทุกคนเลยนะ ปายก็สมัครเองเหมือนกันบาทนึงนะ ตอนนั้นที่ระบบมันเลิกกดจะสั่งซื้อมันก็รอสักครู่รอสักครู่แล้วก็กดกดกดอยู่หันละ <laughs> พอจะได้จริงๆก็ไปได้ตอนตี 4ยังไงก็ฝากด้วยนะไลฟ์บาทหนึ่งทดสอบระบบของเราครับแต่โชว์เราก็จะทำเต็มที่มีทุกอย่างเหมือนกับ โอ้ยขอบคุณสำหรับแว่นมีทุกอย่างเหมือนกับ คอนบัตรละ500ครับเพราะว่าเราจ้างคอตูมจ้างทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ หมดไป3 บาทผมหมดไป2 บาท จ่ายไปแล้วใช่ไหม จ่ายไปแล้วเอ้าทำไมมันกดเข้าไม่ได้อ้าวจ่ายไปอีก จ่ายไปรอบที่2ถึงเห็นว่ามันต้องกดไอ้ที่มันเป็นรูป อะไรเขาเรียกอะไรรูปกล้องแล้วก็กดเข้าไปเข้าชมใช่ไหม มันถึงจะได้ เข้ากลุ่มแล้วนะทุกคนเข้าหรือยัง รอเข้ากลุ่มเพิ่งได้เข้ากลุ่มไว้เจอกันนะครับทุกคนพักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศแปรปรวน หนาวบ้างร้อนบ้างฝนตกบ้าง ช่วงนี้ก็ฝึกร้องเพลงไปเรื่อยๆครับฝึกออกเสียงให้ชัด มันจะเห็นไหมว่าปายจะเปลี่ยนการจับไมค์ใหม่ ถ้าทุกครั้งเวลาจับไมค์จะจับแบบนี้ ไม่ได้ นี่เวลาจับไมค์แต่ก่อนจะจับแบบนี้ มันทำให้เราเปิดปากไม่กว้างก็เลยจับแบบนี้มันจะได้อ้าปากได้กว้างๆแล้วคำมันจะชัดขึ้นคุณครูบอก ลอง ทดสอบไปเรื่อยๆครับ มาเชียงรายตอนไหนตอนนี้อยู่เชียงใหม่ เชียงรายยังไม่รู้เลยครับ ครีมขอบคุณครับขอบคุณพี่นุ่นด้วย เพราะฉันนั้นดาวไม่ขอบคุณตุ๊กตุ๊กจากพี่ออยด้วยนะครับ เห็นครับเป็นพี่มาเห็นนะ โอ้เรือยอจากพี่นุ่นขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ ใช่ต้องลองฝึกพูดแบบอ้าปากกว้างๆเหรอ การเจอกันครับ อู้เหนืออู้เหนือ การบ้าน ไม่ได้ เดี๋ยวต้องลองอีก มาระนองลำพูน มีคำถามเลย ถ้าปวดหลัง ถ้าปวดหลังใครปวดก่อนพามพาม ถ้าปวดหลังใครจะปวดก่อน ก็ปวดหลัง ปวดก่อนก็ต้องปวดก่อนไง ถ้าปวดหลัง ใครจะปวดก่อน เราเองหรือเปล่า เราปวดก่อนเองไง มันเป็นหลังของเราใช่ไหมแล้วเราปวดหลัง ก็เราปวดก่อน ไปทำงานก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันทุกคน วันนี้เจอกันที่ร้านแรกนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เพชรบูรณ์ แล้วก็วันที่15เจอกันที่ เมย่าเหรอ น่าจะใช่ที่มีน้องต้าไปด้วยนะ ยังไงก็ฝากคอนของพวกเราด้วยนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ